สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องปองปายคู่คูคนค่ะมื้อนี้มาพบพ้อกับสาวหมอลำศิริพรน้อยสมบูรณ์อีกเช่นเคยค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้ค่ะสาวหมอลำศิริพรน้อยสมบูรณ์ก็จะมาขอคำชี้แจงคำชี้แนะอ่าพอดีช่องของสาวศิริพรน้อยสมบูรณ์เนี่ยค่ะพี่น้องคะตอนเนี้ยเกิดปัญหาในการที่แบบว่าจะเข้าไปคอมเมนต์เพื่อนๆเข้าไปคอมเมนต์พี่ๆน้องๆบ่ได้เลยพอเราเข้าไปคอมเมนต์ปุ๊บได้ประมาณไม่ถึงนาทีมั้งมันก็จะเด้งออกมันก็จะลบออกเนาะค่ะเนาะพี่น้องคะก็บ่ฮู้วิธีแก้ไขอยู่บ่ฮู้ว่าไปผิดพลาดไปแนวใดของคุณยูเพิ่นเนาะหรือว่าผิดในระบบแนวใดเนาะก็อยากให้พ่อแม่พี่น้องค่ะซอยชี้แจงซอยชี้แนะนำแหน่เนาะก็อย่าว่ากันเนาะค่ะเนาะเพราะว่าลางเทื่อนี่สาวหมอลำศิริพรน้อยสมบูรณ์ก็อยากเม้นให้อยู่เนาะค่ะเนาะอยากเข้าไปคอมเมนต์ในคลิปต่างๆที่พ่อแม่พี่น้องเฮ็ดขึ้นมาเนาะค่ะเนาะแต่ว่ามันเข้าไปแล้วมันก็โดนเด้งออกค่ะพี่น้องคะมันมันเม้นบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะอันนี้สาวหมอลำศิริพรน้อยสมบูรณ์ก็ยังบ่ทันรู้สาเหตุยังแก้บ่ทันได้ค่ะพี่น้องคะบ่รู้ว่าจะแก้ส่วนใดเนาะเพราะว่ายังเฮ็ดช่องใหม่นำแหน่แล้วบัดนี้เพิ่งเฮ็ดช่องได้แค่เดือนเดียวมันเกิดปัญหาแนวนี้ก็ยังบ่ทันบ่ทันรู้วิธีเรียนรู้บ่ทันรู้วิธีแก้เนาะค่ะเนาะก็จะพยายามศึกษาไปเรื่อยๆอยู่ค่ะพี่น้องคะแต่ว่าก็เฮ็ดหลายอย่างแล้วล่ะเขาเจ้าบอกมาว่าให้เบิ่งคลิปให้เกินสามนาทีก็เบิ่งไปจนจบเด้พี่น้องแล้วจั่งคอมเมนต์ก็คือเก่าค่ะก็ยังโดนลบคือเก่าเนาะก็บ่รู้ว่ามันเป็นในระบบหรือว่ามันเป็นนำอิหยังก็เราก็บ่รู้ว่าเฮ็ดจั่งใดมันจั่งสิหายเนาะค่ะเนาะก็กลุ้มใจอยู่ค่ะพี่น้องคะที่เราบ่สามารถเข้าไปคอมเมนต์พี่ๆน้องๆได้เนาะค่ะเนาะก็ย้านพ่อแม่พี่น้องคู่ผู้คนนี่เพิ่นสิว่าเอ้าเพิ่นนี่หายไปไสคือบ่เห็นมาเม้นน้อคือบ่เห็นเขามาเม้นเขามาอันนี้คือเก่าก็ยังเข้าไปเบิ่งให้คือเก่าอยู่เด้อพี่น้องเด้อแต่ว่ามันเม้นให้บ่ได้อีหลีค่ะพี่น้องคะเพราะว่าเวลาเข้าไปคอมเมนต์แล้วมันเด้งออกเนาะค่ะเนาะมันก็เลยเกิดปัญหาในจุดที่ว่าเออเราสิเฮ็ดจั่งใดมันจั่งสิกลับมาคือเก่ากลับมาเม้นพ่อแม่พี่น้องได้คือเก่าเวลาเห็นพ่อแม่พี่น้องลงคลิปนั้นคลิปนี้ก็อยากเข้าไปเม้นให้แต่ก็เข้าไปเม้นบ่ได้เนาะค่ะเนาะเพราะว่ามันนี่ล่ะค่ะมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้นี่ล่ะเพราะว่ามันบ่ไปบ่มาให้มันสิว่าจั่งใดล่ะเขาเอิ้นว่า เอ่อ ก็บ่รู้ว่าเราไปเฮ็ดผิดระบบอิหยังเพิ่นเนาะค่ะเนาะ ก็บ่เข้าใจในจุดนี้คือกันว่าไปเฮ็ดผิดระบบเพิ่นแนวใด แต่ว่าก็สิพยายามหาหาจุดแก้ไขหาจุดบกพร่องอยู่ค่ะพี่น้องคะ คันผู้ใดรู้วิธีแก้ หรือว่าเคยผ่านประสบการณ์ตัวนี้มาแล้ว ก็ขอฝากพ่อแม่พี่น้องให้คำชี้แจงให้คำชี้แนะ เม้นมาบอกนางแหน่เด้อค่ะเด้อ เพราะว่า ทุกข์ใจอีหลีค่ะพี่น้องมันเม้นไผบ่ได้อะเนาะ บัดนี้ก็ หมู่ก็สิผู้บ่เข้าใจก็สิเข้าใจว่าทางนี้นี่ ลบหมู่เซาติดตามหมู่จั่งบ่ไปเม้นให้ มันบ่แม่นเนาะค่ะเนาะยังติดตามกันคือเก่ายังรักยังแพงกันคือเก่ายังเข้าไปเบิ่งคลิปเข้าไปกดเข้าเบิ่งให้คือเก่าแต่ว่า มันเข้าไปคอมเมนต์หมู่บ่ได้เนาะค่ะเนาะก็เสียใจอยู่ค่ะพี่น้องคะที่ที่มันพลาดในจุดนี้เนาะพี่น้องเนาะจั่งใดก็ฝากพ่อแม่พี่น้องเนาะค่ะเนาะ ผู้ใดที่เคยมีประสบการณ์ช่วยชี้แนะชี้แจงกับสาวหมอลำมาให้แหน่เนาะค่ะเนาะ สุดท้ายนี้ ก็ขอฝากไว้พ่อแม่พี่น้องค่ะสาวหมอลำศิริพรน้อยสมบูรณ์เนาะก็ยังฮักแพงพี่น้องคือเก่าเนาะค่ะเนาะยังฮักยังมีกำลังใจให้กับพ่อแม่พี่น้องคือเก่าเนาะค่ะเนาะก็จะ ค่อยๆเรียนรู้ไปเรื่อยๆนี่ล่ะค่ะพี่น้องคะผู้ใดก็รู้ก็ฝากบอกต่อๆกันให้นำแหน่เด้อค่ะเด้อสวัสดีค่ะ